19นะคะบอกว่า สาร A B C E X Y เป็นของเหลวหรือว่าสารละลายทั้งหมดบรรจุอยู่ในหลอดทดลองแล้วก็มีการทดลอง4การทดลองกขคงเนอะการทดลองแรกคือ A บวก NX ได้ NB แล้วก็บอกว่าสาร A เนี่ยมีโครงสร้างเป็นโซ่กิ่ง ขอไข่ B บวกยีสต์ได้ C บวกคาร์บอนไดออกไซด์ขอควาย C บวก E ได้ CH3COO C2H5 บวกกับ X งองู Y บวกเอนไซม์เนี่ยก็จะได้สารที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าผลการทดลองใดไม่น่าเป็นไปได้ ไม่น่าเป็นไปได้เนาะ ข้อ 1 เมื่อทดสอบ A ด้วยสารละลายไอโอดีนจะเห็นสีน้ำเงินเข้ม ข้อ 2 เมื่อทดสอบ B ด้วยเบเนดิกจะเห็นตะกอนสีแดงส้ม ข้อ 3 เมื่อใส่ E ใน Y จะเห็นของเหลวในหลอดทดลองขุ่นหรือว่าตกตะกอน ข้อ 4 หยดไบยูเรตในสาร Y จะเห็นสีม่วง คราวนี้เราก็มาดูทีละข้อว่า A B C E X Y เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเอา A บวก NX เนี่ยจะได้ NB แล้วบอกเลยว่า A เป็นโซ่กิ่ง ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรใช่ป่ะ เพราะมันกว้างเกินไป ก็มาดูข้อขอไข่บอกว่า เอา B บวกยีสต์ได้ C บวกคาร์บอนไดออกไซด์มียีสต์มีคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นมันคือกระบวนการ หมักนะคะ การหมัก ก็คือถ้าเราเอาน้ำตาล บวกยีสต์เนี่ย มันจะได้แอลกอฮอล์ คราวนี้เรารู้แล้วว่า B เป็นน้ำตาลใช่ปะ ถ้า B เป็นน้ำตาลแสดงว่า A ก็คือ A ตัวเดียวเนี่ยได้ NB คือได้น้ำตาลเยอะมากหลายๆตัว แสดงว่า A คือโพลิเมอร์ของน้ำตาล ซึ่งโพลิเมอร์ของน้ำตาลมีอะไรบ้าง ก็จะมีที่เรารู้จักกัน 1 ก็คือแป้ง 2 ก็คือไกลโคเจน 3 ก็คือ เซลลูโลส ซึ่งเขาบอกว่าโครงสร้างเป็นโซ่กิ่ง เราจะเห็นว่า แป้งเนี่ยมันออกจะเป็นโซ่ตรงเนาะ แล้วก็ มีกิ่งนิดหน่อย เซลไกลโคเจนเป็นโซ่กิ่ง ส่วนเซลลูโลสเป็นโซ่ตรง ดังนั้นอันนี้เขาบอกว่าเป็นโซ่กิ่ง มันก็น่าจะหมายถึง A คือไกลโคเจน เสร็จปั๊บ <coughs> ข้อคอควายเราได้แล้วนะ A คืออะไร B คืออะไร C คืออะไรคอควายตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเอสเตอร์ถูกปะ จะเป็นสารประกอบประเภทเอสเตอร์มันเกิดจาก แอลกอฮอล์บวกกับคาร์บอกซิลิกซึ่ง C เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ เขียนแค่แอลกอฮอล์แล้วกันนะ ส่วน E ก็ต้องเป็นคาร์บอกซิลิกเนาะจะได้รวมกันเราเป็นเอสเตอร์ มันจะได้แอลกอฮอล์บวกคาร์บอกซิลิกได้เอสเตอร์บวก น้ำแสดงว่า X ของเราก็คือน้ำนั่นเอง เสร็จมาข้ององู จะเห็นว่าไอตัวเนี้ยมันคือ กรดอะมิโน เป็นโครงสร้างของกรดอะมิโนใช่ปะคะมีแอลฟาคาร์บอนต่ออยู่กับ หมู่อะมิโนแล้วก็หมู่คาร์บอกซิลิกแล้วก็มีหมู่ R ด้วยเราเรียกว่าเป็นกรดอะมิโนซึ่งกรดอะมิโน N ตัวต่อกันยาวๆก็จะเป็นโพลีเปปไทด์หรือว่าโปรตีนนั่นเอง คราวนี้เราก็จะได้แล้วว่า A เนี่ยเป็นไกลโคเจน B เป็นน้ำตาล C เป็นแอลกอฮอล์ E เป็นคาร์บอกซิลิก X เป็นน้ำแล้ว Y เป็นโปรตีน คราวนี้เขาถามว่าผลการทดลองข้อใดไม่น่าเป็นไปได้ เขาก็บอกทดสอบ A ด้วยสารละลายไอโอดีนแล้วจะเห็นสีน้ำเงินเข้ม A คือไกลโคเจน ทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนแล้วจะเห็นสีน้ำเงินเข้มปะไม่เห็นต้องเห็นสีแดงเนาะไกลโคเจนถ้าหยดไอโอดีนลงไปจะได้สีแดงถ้าเกิดว่าได้สีน้ำเงินเข้มต้องเป็น แป้งนะถ้าแป้งเจอกับไอโอดีนเนี่ยถึงจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ข้อ2บอกว่าทดสอบ B ด้วยเบเนดิกจะเห็นตะกอนสีแดงส้ม B คือน้ำตาลอ่ะถ้าเราทดสอบน้ำตาลด้วยเบเนดิกก็จะได้ตะกอนสีแดงส้มก็ถูกแล้ว ข้อ3บอกว่าเมื่อใส่ E ใน Y จะเห็นของเหลวในหลอดทดลองขุ่นหรือตกตะกอน E คืออะไร carboxylic acid เนาะ Y คือ โปรตีน เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่คาร์บอกซิลิกลงในโปรตีน carboxylic acid ก็คือซึ่งก็บอกอยู่แล้วว่า carboxylic acid เป็นกรดใช่ปะคะถ้า E เป็นกรดโปรตีนเจอกรดมันจะขุ่นหรือตกตะกอนเพราะอะไร โปรตีนจะเสียสภาพจริงปะ โปรตีนเสียสภาพมันก็เลยขุ่นหรือว่าตกตะกอนข้อนี้ก็ถูกต้อง ข้อ4บอกว่าหยดไบยูเรตลงใน Y เห็นสีม่วง Y เป็นโปรตีนใช่ปะคะไบยูเรตใช้ทดสอบโปรตีนได้สีม่วงก็ถูกแล้วข้อที่ผิดก็คือข้อ1นะคะเป็นข้อที่ไม่น่าเป็นไปได้ เอาล่ะสำหรับข้อนี้ก่อนอื่นเลยพอเราเห็นแล้วมี A B E E B A B C E X Y ตั้ง5ตัวนะ มัน6ตัวอ่ะมันเกิดอะไรบ้างแล้วก็ดูที่ไล่ทีละข้อข้อ1ตอนแรกถ้าเรายังไม่ได้เราอย่าเพิ่งตกใจแล้วก็ข้ามไปก่อนพอมาดูขอไข่เห็นมียีสต์มีคาร์บอนไดออกไซด์แสดงว่ามันคือการหมักเพราะฉะนั้นถ้าการหมักเนี่ยมันจะต้อง ยีสต์หมักอะไร ยีสต์ หมักน้ำตาลได้แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้น B เป็นน้ำตาล C เป็นแอลกอฮอล์ กลับไปดูสมการแรก A ตัวเดียวได้น้ำตาลมาเยอะแยะมากมาย N ตัวเลย แสดงว่า A จะต้องเป็นโพลิเมอร์ของน้ำตาล ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่มีลักษณะเป็นโซ่กิ่ง แปลว่า A จะต้องเป็นไกลโคเจน หลังจากนั้นมาดูคอควาย คอควายบอกว่า เป็น C บวก E แหละ แล้วก็ได้เป็นเอสเตอร์ออกมา ผลิตภัณฑ์เอสเตอร์มันเกิดขึ้นจากการเอาแอลกอฮอล์บวกกับคาร์บอกซิลิก ซึ่ง C ของเราเป็นแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ จากข้อขอไข่ที่เราได้มา E ก็ต้องเป็น carboxylic acid แอลกอฮอล์บวกคาร์บอกซิลิกจะได้เอสเตอร์บวกน้ำ X ก็เลยเป็นน้ำ ส่วนงองูเจอเอนไซม์เอา Y มาเจอเอนไซม์แล้วก็จะได้ออกมาเป็นกรดอะมิโนใช่ป่ะคะ เพราะอันนี้คือรูปร่างหน้าตากรดอะมิโน เพราะว่ามี อัลฟาคาร์บอนที่ติดอยู่กับอะมิโน หมู่อะมิโนแล้วหมู่คาร์บอกซิลิก แล้วก็มีหมู่ R ใช่ไหมเป็นโซ่ ข้างๆ แล้วกรดอะมิโน N ตัว Y ตัวเดียวได้กรดอะมิโน N ตัว แสดงว่า Y เนี่ยคือโพลิเมอร์ คือไม่ใช่โพลิเมอร์สิ คือ เป็นตัวที่เกิดจากการเอากรดอะมิโนหลาย ๆ ตัวมารวมกัน ซึ่งมันก็คือโปรตีนนั่นเอง อ่ะ เสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่า A คือไกลโคเจน B คือน้ำตาล C คือแอลกอฮอล์ E คือคาร์บอกซิลิก แล้วก็ X คือน้ำ ส่วน Y คือโปรตีน พอเขาถามว่าการทดลองใดไม่น่าเป็นไปได้ เราก็จะ A เป็นไกลโคเจน ถ้าเอามาเจอสารละลายไอโอดีนเนี่ยมันต้องได้สีแดงเนาะ ไม่ใช่สีน้ำเงินเข้ม ข้อหนึ่งก็ผิดเลยได้คำตอบเลย เพราะว่าอะไรที่เจอสารละลายไอโอดีนเราได้สีน้ำเงินเข้ม แป้งใช่ปะต้องเป็นแป้งถึงจะได้สีน้ำเงินเข้ม ข้อ 2 ทดสอบ B ซึ่ง B ก็คือน้ำตาลด้วยเบเนดิกจะให้ตะกอนสีแดงส้มก็ถูกเนาะ เพราะว่าเบเนดิกใช้ทดสอบน้ำตาล ข้อ 3 ใส่ E ลงใน Y ก็คือเหมือนการใส่คาร์บอกซิลิกลงในโปรตีน ก็เป็นการเติมกรดลงในโปรตีน ซึ่งโปรตีนเนี่ยมันจะเสียสภาพเมื่อโดนกรดใช่ปะมันก็เลยขุ่นแล้วก็ตกตะกอนอ่ะก็ถูก ข้อ 4 ไบยูเรตใส่ลงไปใน Y ก็คือลงในเอาไบยูเรตลงในโปรตีนก็จะเห็นสีม่วง เพราะว่าไบยูเรตมันมีหน้าที่ทดสอบโปรตีน ถ้าเป็นโปรตีนมันก็จะให้สีม่วงก็ถูกต้องแล้ว ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่ 1 นะ เพราะว่ามันต้องเป็นสีแดงไม่ใช่น้ำเงินเข้ม อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อที่ 19 นะคะ ตอบข้อ 1 ค่ะ